สวัสดีครับ วันนี้ผมได้เหรียญหลวงพ่อคูณ ปีสามหกรับเสด็จนะครับ รุ่นบล็อกอแตก อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ คมชัด เห็นไหมครับ ออ่างจะมีเส้นแตกถึงขอบเหรียญนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ นี่อันนี้ด้านหน้านะครับ นี่ด้านหลัง โค้ดจะตอกจะสะดุ้งออกมาด้านหลังเลยนะครับ ตัวหนังสือนี่คมชัด เหรียญรับเสด็จปีสามหกหลวงพ่อคูณนะครับ บล็อกนิยมนะครับ อแตก เดี๋ยวมาดูด้านหลังของเหรียญยันนะครับ กล้องก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เห็นไหมครับ ออ่างจะมีรอยแตกถึงขอบเหรียญ ออ่างนะครับ ออ่างจะมีเส้นแตก สะท้อน เห็นไหมครับ เห็นเส้นแตกตรงออ่างไหมครับ ถึงขอบเหรียญเลยนะครับ ต้องคมชัด ตาลึก ดูตาหลวงพ่อนะครับ ตัวหนอนก็จะอ้วนนะครับ จะไม่ผอมนะครับ เหรียญรับเสด็จปีสามหก โค้ด ต่อโค้ดนะครับ โค้ดตาตอกด้วยมือทุกรุ่นทุกเหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ว่ามันจะสะดุ้งออกไปด้านหลัง นะครับ เหรียญจะคมชัดมาก